ตามตำนานเรื่องความเชื่อของชาวมอญที่เชื่อว่าเมื่อพระเจ้าเสด็จจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ที่เรียกว่าวันเทโวโรหณะนั้นก็จะมีประชาชนมาลุมล้อมพระพุทธเจ้าจำนวนมากเพื่อใส่บาตรให้พระพุทธ พระพุทธเจ้าหรือว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะครับแต่ว่าว่าเนื่องจากประชาชนเนี่ยที่ลุมล้อมพระองค์ท่านเนี่ยมีจำนวนมากคนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยที่เป็นชาวมอญก็ตามคน ชาวท้องถิ่นที่นั่นก็ตามเนี่ยก็เข้าไม่ถึงพระพุทธเจ้าก็ทรงให้ ประชาชนที่จะตักบาตรหรือว่าใส่บาตรเนี่ยนะครับนำข้าวเนี่ยมามัดด้วยใบไม้ก็เข้าใจว่าคงจะเป็นใบไผ่หรือนะครับทางมะพร้าวก็ตามเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้มีหางแล้วก็อธิษฐานจิตโยนจากทิศใดก็ตามก็จะมาลงบาตรพระพุทธเจ้าหมดเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาของข้าวต้มลูกโยน แล้วก็พัฒนามาเป็นข้าวต้มน้ำวุ้นในที่สุด